วันนี้มาเจอกับเจ้าตัว CB ห้าร้อย X เหมือนเดิมนะครับผม วันนี้เราจะมาดูในส่วนของอของแต่งนะครับผมที่ ศูนย์เรามีนะครับ แต่งแค่นี้ก็หล่อแล้วนะครับผม ก็จะประกอบด้วยนะครับผมการ์ดแฮนด์นะครับผมทั้งสองข้างเลยนะครับ ต่อไปก็เป็นหน้ากากไฟหน้านะครับผม ใส่แล้วหล่อทันทีนะครับ ต่อไปก็เป็น การ์ดหม้อน้ำนะครับ แบรนด์ของ H ทู ซี นะครับแท้ Honda นะครับ ต่อไปก็เป็นการ์ดท้องเครื่องนะครับผม เป็นของ H ทู ซี เหมือนกันนะครับ ป้องกันส่วนอุปกรณ์ที่สำคัญของตัวรถหลายอย่างนะครับ ต่อไปเป็นครับผมการลายถังน้ำมันข้างการลายถังน้ำมันกลางนะครับ แบรนด์ของ H ทู ซี แท้นะครับผม ทั้งซ้ายและขวาเลยนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของนะครับ แผ่นรองขาตั้งนะครับผมหรือตีนเป็ดนะครับที่เราเรียกกันนะครับผม ยังมีของแต่งอีกเยอะนะครับผมที่ศูนย์เรานะครับสามารถเข้ามาดูได้เลยครับที่ Honda Big Wing เชียงใหม่นะครับผม โอเคนะครับผมวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ